เซ็กซี่พ่อแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เซ็กซี่หรือเปล่า
ลองบัดจบบางหันบางล่ะแทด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 แล้วก็ลองประมาณนี้
เริ่มแล้วค่ะ
ข้าแต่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 ข้าแต่เต้นหรือว่าลองเนี่ย
อันผู้ชุดเหลืองเหลืองหุ่นดีๆนะซื้ออย่างน้อครับ
ซื้อน้องแอนนาตยาหมอลำเสียงแจ๋วค่ะ
สู้สู้แต่น้องแอนนะครับ
เอฟซีมาหลายเลยทีเดียว
น้องแอนน้องแอนยับมาดีเลยครับน้องแอนมาแต่ใสเป็นคนบ้านใดครับบอก
บัด
เป็นคนสุบานล่ะค่ะ
ให้สุพิ
เอา
เป็นคนสุบ้านพะนะ
เอาบ้านนี้หม้อกวนแท้
ผู้นักเลงเถอะสัว
อ่าอยู่บ้านหนองเมกจ้าอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเฮานี่แหละค่ะ
เอาเอาว่า
ปาด
บ้านน้องเมฆ ใกล้ๆทางเข้าดีๆครับ
แม่นค่ะ
ผู้สาวหนองหาน
บัด บัดดื้อผู้สาวน้องเมฆผู้งามบัดดีจะสวยเอาเอาโชว์หุ่นมึงดูโชว์หุ่นเอาหมุนหมุนหมุ
นี่
นนี่
สมกับเพื่อนลองเชฟปะอยู่
ขอข่าวสารจักสอบนะครับ
เราผู้ ผู้นี่เด้ผู้ผู้สีแดงๆนี่เด้ซื้ออย่างน้อ
สวัสดีค่ะ ซื้อน้องมิวสิกมาล่ำเสียงเจียวจ้า
น้องมิวสิกมาล่ำเสียงแจ๋วมีพี่น้องมาเบิงมาลามือนี่
หลายอยู่ด้วยเหรอจ้าคุณอะ
ปี
ใส่เอิญ
แม่นเบิดเหรอจ้า
มา
ใส่เอิญหาพี่น้องดูเอา
ขอ
ขอเสียงให้มันเสียงนะจ้า
เอาว่าอยู่นี่เป็นคนมาเชียงตีเลยนี่
เป็นคนบ้านเสียงจ้าอยู่ซอยปูหลอดจ้า
ก็ให้ปูหลอด
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเพื่อนบ้าบ้านเชียงอุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์สุอยางเบิ้งแต่มุนนั่งเอกหน่อยเฮาโหลดครับพี่น้องครับ
ครับ แมนครับคนกะงาม งัวกะงาม
ฮะ
ควายกะงามเข่ากะงาม
ครับ
งามเบิดสุยางสุแนว
โอ้ยเรียกว่าอุดมสมบูรณ์เลยครับพี่น้องครับโอ้ยอ่อนซ่อนแต่หุ่นน้องๆทั้งสองคนเลย
อ่ะเดี๋ยวให้น้องแอนน้องมิวสิกเข้าไปเตรียมตัวโชว์ต่อไปก็แล้วกัน
ค่
ครับผม
ครับ
ะ
ปาดข่อยอ่อนซ่อนให้พระเอกสร้าง
เป็นจะได้พระเอกปอกกี้
อะทู ขันแมนมีอีกผู้หนึ่งเนาะสีเขียวเนาะเขียวเหลืองแดงขาวเป็นไฟแดงอยู่หนองหานนี่แหละ อุดมสมบูรณ์สุดยางอรรถครับ พี่น้องครับต้อนรับพี่ต้อนรับน้องอีกครั้งครับเข้าสู่บรรยากาศงานโชว์ของหมอลำเสียงแจ๋วนำโดยหัวหน้าแต้วสุกัญญาน้ำพีน้ำรองนำคาราวานความหมวนความสื่นมาสู่พีสู่น้องมือนี้ครับรับรองเก้าชั่วโมงเต็มนะครับเต็มอิ่มแน่นอนครับพี่น้องครับและกับพี่น้องอีกข้างหนึ่งนะครับก็คือทางไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับพี่ปิ่นกำลังใจให้ลูกหลานหมอลำเสียงแจ๋วบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหน้างานครับพี่น้องที่เดินที่เดินทางมาถึงแล้วครับจอดรถจอดล่านะครับแล้วก็เดินให้เขามาชมบรรยากาศคอนเสิร์ตของหมอลำเสียงแจ๋วครับพระเอกสร้างครับ
ครับพี่น้องทางไล่สดกลุ่มปิดน้ำเด้อนะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับโอนแล้วส่งสลิปไปที่หมอลำเสียงแจ๋วแฟนเพจครับตอนนี้แอดมินเฮากำลังทำงานเป็นอย่างหนักเลยพี่น้องนะครับตอนนี้คนเขาย่างหลายเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ ครับผม ครับผม ครับผมพี่น้องครับพี่น้องที่พี่น้องอยู่ที่สถานที่แห่งนี้ลานเพลิงมรดกโลกบ้านเชียงพี่น้องเจือนบ่ครับ เอ้ยบอโอ้ย
บอเพื่อนว่า
ฮักแกแล้วโดดไปโดดพุ่งไปหอมแก้มไปเปียงบอนะ บ่เจือนยี่หลีสิครับ
บัดเจือนแล้วล้านเพื่อนเท่านี่แหงดินไงกุ้มเลย
มันกับว่าจืดแล้วเฮาลาดปูนเบิดพูดอาจจะว่าหอดข้างเข่าพูดอ่ะ
เฮ้ยอีนี้แล้ว ขอเสียงคนหักหมอลำเสียงแจ๋วอีกรอบหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับที่กำลังลังไหลลังไหลครับโอ้ยมือนี้ตื่นเต้นหลายพระเอกสร้างเปิดฤดูกาล
โอ้ยข่อยก็เทิงตื่นเทิงเต้นคือกันละพี่น้องแห่งทั้งไต่แห่งทั้งเต้นทั้งตุ่ม
พี่น้องครับมื้อนี้อาจจะชุ่มฉ่ำแน่จังหน่อยนะครับพี่น้องพี่น้องเป็นน้ำมนต์เนาะครับ
ขอ ครับน้ำมนต์นะครับ
น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ชุ่มฉ่ำใจกันเลยทีเดียวครับพี่น้องครับ
ผู้ใดเบิงบ่จูใจวันที่หนึ่งนำไปเบิงอำเภอบ้านดุงเด้อพี่น้องหนึ่งตุลาคมที่อำเภอบ้านดุงนะครับพรุ่ง
ใกล้ๆนี่นะครับพี่น้องครับไปให้กำลังใจทีมงานหมอลำเสียงแจ๋วของเขาพร้อมด้วยหัวหน้าแต้วสุกัญญาและก็บอดหญิงครับพี่น้องพี่น้องครับบ่มีแต่หัวหน้าแต้วนะครับมื้อนี้ยังมีศิลปินรับเชิญที่พี่น้องรอคอยหลายท่านอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นคุณนุชวิลาวันครับ
ครับ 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 หัวหน้าผู้นำทีมงานหมอลำเสียงวีหกครับ
ครับผม
หัวหน้านกพงศกรตามมาด้วยน้องอาอายสกุณาพรและก็น้องคอปเตอร์จากหมอลำอลังการโชว์นะครับพี่น้องครับใส่ขอเสียง
ครับผม
เอฟ ซี พระเอกแพทย์พีรพัฒน์แน่
โอ้ยังหนาแน่นคือเก่าแม่นบอกครับ
ครับตอนนี้พร้อมแล้วนะครับหมอลำเสียงแจ๋วเราน้อมนำพาพี่น้องทุกท่านพบและสัมผัสกับพระเอกหนุ่มจากเมืองหมอแคนแดนดอกคูณ นี่คือการมาของพระเอก หนุ่ม หมอลำเสียงแจ๊ส พระเอกแพทพีรพัฒน์หมอลำเสียงแจ๋วตบมือสวดๆพี่น้อง
สวัสดีครับ
หลับตาลงยังคง หลับฝันคืนและวันยังเดินก้าวไป แต่ชีวิตในทุกจุดหมายนั้นห่างไกลหรือไกลแค่ต่างกัน แต่วันนี้เฮาบ่ยอมท้อ แม่และพ่อยังรอเบิ่งฝัน สู่ไปเด้อสู่ไป นำกัน หมอลำ ยามเว้น แดดอ่อนก็นอนนำกัน ฝากชีวิตติดตาม หาฝันโชเฟอร์ฮาแล มันบ่เป็นคือทางฝันของคนอื่นเขา ฝันของเขา ชาวหมอลำ อาบน้ำนองน้ำคลองน้ำห้วยกับพ่อได้สวยสุมเย็นมีหวัง เอาเสียงร้องแลกเงินประทังยังสู้อยู่มีที่หวัง จากรังนอนจากจอลำนำนี่ละนอ วิธี หา หมอลำ สวัสดีพี่น้องบ้านเชียงครับ สุขุสุขคน สวัสดีพี่น้องทางหน้าจอน้ำนะครับ กว่าสิได้ขึ้นลำขึ้นฟ้อนแดดกะฮ้อนหาบอนส้นเพิงเป็นผู้นำสร้างความบันเทิงขายเสียงเพื่อเลี้ยงชีวิตหลายชีวิตที่ยังเฝ้ารอสิบ่ท้อถ้ายังบ่ได้ดีเฝ้าคอยบอกหัวใจดวงนี้ให้ อดทน ยามเว้น แดดฮ้อนก็นอนนำกันฝากชีวิตวิ่งตามหาฝันโชเฟอร์ฮา แล มันบ่เป็นคือทางฝันของคน อื่นเขา ฝันของเฮา ชาวหมอลำ อาบน้ำนองน้ำคลองน้ำห้วยกับพ่อได้สวยสุมเย็นมีหวัง เอาเสียงร้องแลกเนื้อ หวัง จากรังนอนจากจอลำนำนี่ละนอ วิธีหาหมอลำ ขอบคุณครับ ขอบคุณเสียงปรบมือนะครับ
สู้ๆแต่พระเอกได้ฟักพี่น้องครับ
นี่แหละพี่น้องเพิ่นว่าชีวิตหมอลำนะครับคำบริยืนพื้นบรินั่งพี่น้อง
แม่นครับผม
ชีวิตหมอลำมีกรรมบ่สิ้นครับพี่น้องครับ
ครับผมนี่คือพระเอกหนุ่มประจำทีมงานหมอลำเสียงแจ๋วนำโดยหัวหน้าแต้วสุกัญญานี่คือพระเอกหนุ่มเสียงแจ๊สพระเอกแพทพีรพัฒน์ครับพี่น้องครับ